เค้ก แล้วทำไมเค้กไม่คิดจะบอกพี่บ้างเลยเหรอ
เค้กก็ไม่ได้อยากไปสักหน่อย
แต่ซันนี่กับนาเขาบอกพี่นะว่าเค้กรอทุนนี้มานานมาก ทุนนี้มันคือความฝันของเค้กไม่ใช่เหรอ
เค้กจะไปได้ไง เค้กต้องอยู่ช่วยลุงก่อน
เค้กไม่ต้องห่วงพี่เลยนี่พี่โตแล้วนะ
ไม่ใช่แค่ลุงหรอก แม่ด้วยอะเค้กเป็นห่วงแม่ ช่างมันเถอะค่ะ ไม่ทันโลก deadline ส่งเอกสารคือเมื่อวานอะ
พี่ส่งทุกอย่างให้เค้กไปหมดแล้ว
ฮะ
ก็พี่บอกแล้วว่าพี่โทรหาทุกคน รวมถึงแม่เค้กด้วย พี่ก็เลยขอให้แม่เค้กเอาเอกสารมาให้พี่ แล้วพี่ก็จัดการส่งให้เค้กเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ลุงกับแม่ร่วมมือกันเหรอ
ใช่ เพราะว่าเรื่องนี้ มันคืออนาคตของเค้ก เค้กไม่ควรปล่อยโอกาสนี้ไป
ลุง
ฟังพี่นะเค้ก ชีวิตพี่มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย พี่ผ่านมาทุกอย่างแล้ว ทั้งจุดเริ่มต้นจุดสูงสุดพี่ทำหมดทุกอย่างแล้ว แต่ชีวิตหนูเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น เค้กเพิ่งเรียนจบ เค้กยังมีความฝันที่ต้องเดินตามหา ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เค้กเคยบอกพี่ไม่ใช่เหรือว่า เค้กอยากเป็นนักแต่งหน้า Special Effect ที่ฮอลลีวูดต้องตกตะลึง ต้องทำให้ได้ ฟังพี่นะเค้ก เค้กไม่ผิดเลยนะ ที่อยากตามความฝันของตัวเอง
แล้ว เราจะเป็นไงอะลุง Long distance love อะมันไม่รอดเยอะแยะเลยนะ
ก็จริง ไม่รอดก็เยอะ แต่รอดก็มีเยอะอยู่นะ
แล้วเรา
ถ้าเค้กกังวลแล้วก็ พี่ย้ายไปอยู่กับเค้กได้นะ ช่วงแรกปรับตัวหน่อยอีกแป๊บเดียวพี่ก็ชิน ไปอยู่ด้วยกันเลยไหมล่ะ
แต่เค้กบอกว่าโอเค เค้กคงจะดูงี่เง่ามากเลยเนาะ ลุงจะต้องมาหยุดทุกอย่าง ทำให้เค้กสบายใจ แต่ไม่ใช่อ่ะลุง ลุง เราต้องรอดนะ
เราต้องรอดสิ เราสองคนผ่านเรื่องราวโอ้โห แย่กว่านี้ หนักกว่านี้มาตั้งเยอะ แค่ไปเรียนเมืองนอกเอง สบายมาก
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 ขอบคุณนะคะลุง ขอบคุณจริงๆ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอที่ชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ ช่วยทำให้เชื่อหน่อยเชื่อหน่อยว่าเธอจะไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือฉันไปได้ไหมพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอรักจริง